มาดูเครื่อง ของน้องที่จังหวัดสกลนะครับ ว่า เนี่ย ยกใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันบ้างสิ่งที่เองจะได้มีอะไรบ้าง สายไฟเมน ชุดใหญ่นะที่เองอยากได้มี ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวแต่ออฟรันอันนี้ชุดใหญ่นี่ของเองเลยนี่อันนี้ของเอง ถาดแบต โซ่สเตอร์คันสตาร์ทเบิร์กคอยเอ็นโปเดี๋ยวเองเอาไปใส่กับรถได้นะแล้วก็ประกับ KLX พร้อมสาย อันเนี้ยเหลือพี่เหลือ ใส่ฝาข้างนะเพราะว่าฝาข้างอีกฝั่งหนึ่งอ่ะสีเขายังทำไม่เสร็จแล้วมันยังไม่แห้งด้วย และอันนี้นี่คือชุดของเองเลย กล่องเขียวสเต็ปแข่งแต่พี่ยืมฝาไอ้นี่เขามาใส่ไว้ก่อนนะเว้ย ยืมฝาของสติโก้นั้นมาใส่ไว้ก่อนฝาข้างคันเพราะว่ามันยังทำไม่เสร็จไงมาฟังเสียงกันดีกว่าเพิ่งยกขึ้น นี่เครื่องเองนะเว้ยเครื่องเอง เครื่องยนต์เป็นระบบล็อกวาล์วนะ ส่วนไอ้น้ำที่ซึมๆอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกพี่เติมน้ำแม่งล้น อันเนี้ยพี่คิดว่าเองน่าจะโอเคนะเพราะว่าท่อของพี่วิทเทียนดัดอ่ะเป็นสแตนเลสเบอร์เดียวกับของพี่เล็กนนท์มันอาจจะมีรอบๆหน่อยนะแต่ถ้ายังไงถ้าของถึงแล้วเองขี่แล้วมันยังไม่โอเคหรืออะไรอ่ะเองทักมาหาพี่ได้ตลอดมาฟังเสียงกันต่อ เออ พี่บอกว่าจริงๆอ่ะท่อแต่ละเบอร์อ่ะมันไม่เหมือนกันเว้ยแต่ถ้าเป็นท่อแดงอ่ะถ้ากอคันเร่งแบบเนี้ยแม่งจะสาดคันเร่งได้เลยแต่อันเนี้ยพอเป็นคอท่อของทางเล็กนนท์อ่ะรถมันอาจจะมีรอบนิดนึง เนี่ยคาบูเองนะพี่ไล่นมหนูน้ำมันเป็นเบอร์48 160อันนี้คาบูที่เองซื้อมานะเนี่ย เนี่ยเลยอันนี้ของเองเลยเนี่ยฟังเสียงเครื่องเป็นไง ฟังดูอีกที เนี่ยถ้าเป็นท่อแดงนะ มันจะไม่มีช่วงอู้ ก็แล้วแต่เองนะเองลองไปเลือกเอาแล้วกันแต่วันนี้พี่ว่ามันน่าจะโอเคละเองดูเสียงเครื่องแล้วก็ลองดูแล้วกันนะเพราะว่าพี่เหลือใส่ฝาครอบอะไรของเองอ่ะน่าจะจบงานปิดจ็อบได้ภายในอาทิตย์หน้านะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอ่ะพี่ส่งให้เองได้เลยนี่อันนี้คือกล่องของเองกล่องเขียว แล้วก็ส่วนถ้าของถึงแล้วยังไงอ่ะทักหาพี่ได้ตลอด วันนี้แค่นี้นะเดี๋ยวให้ฟังเสียงปิ้งปิ้งอีกรอบเลย